เอ้ย สิตากเนื้อมื้อนี้ มันก็คือจั่งบ่มีแดดล่ะพี่น้อง ได้เนื้อมาเมื่อวานนี่ ลาวก็เอา 200 แต่ว่าได้หลายอยู่ เนื้อมันถูกเนาะ เดี๋ยวนี้เนาะ ตากเนื้อกันจ้า หมักแบบสูตรโบราณเด้ เอาข้าว นี่เอาข้าวเหนียวใส่นำมันจั่งหอม ข้าวเหนียวใส่นำจ้า มันจั่งหอม หมักเนื้อตากแดดกันจ้า แต่ไม่มีแดดค่ะ <laughs> นี่เฮาสิมากินข้าวกับทอดเนื้อกันจ้า เนื้อแห้งนิดนึงแล้ว เนื้อแดดเดียว จะพอแล้ว นี่ค่ะ หมักใส่ข้าวเหนียวนำเด้พี่น้อง หมักใส่ข้าวเหนียวนำจ้า ก็เพราะว่าจะ มันเวลาทอดมันจั่งสิได้หอม รายการทอดเนื้อจ้า กินกับข้าวเหนียว อย่าเหี่ยเด้อ ทอดเนื้อกินกับข้าวเหนียวจ้า แซ่บๆ อร่อย อร่อย ทอดทีละน้อยๆ สุกแล้วจ้า กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้า จ้า กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้า แซ่บ